ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง เสด็จสวรรคต ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และน้อมถวายความอาลัย พระองค์ จะสถิตในดวงใจประชาราษฎร์ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตราบนิรันดร ขอทุกท่าน ยืนสงบนิ่งพร้อมกัน1 นาทีครับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ลิเกคณะไนซ์ เฉลิมเกียรติ
ขอให้ทุกคนนั่งได้ครับ
นั่งได้ตามอัธยาศัยเลยจ้ะ